เรากำลังจะมาทำตามเทรนด์ใน TikTok
TikTok
TikTok นะ
เออ
อะไรก็ได้ที่ซับวาดข้างหลังนะมัมมี่ feel ยังไงมัมมี่วาดบนบอร์ดโอเคป่ะ
อ่า อืม
โอเคนะ
กูไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ดูไม่ออก
เอาสิต่อเลย
ไม่รู้ อะไรไม่รู้ของมัน โอ้โห กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่รู้ละ เอาใหม่ดิ อะไรเนี่ย อะไรวะ อะไรเนี่ย แล้วกูจะไปตรงไหนวะ
โอเคนะ
อืม
อันนั้นคือ result ของมัมมี่ โอเคป่ะ
เออ แต่ดูสิเธอวาดอะไรไว้กูจะไม่รู้เรื่องไม่ดูไม่ออกเป็นบ้านหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาไปเปรียบเทียบ
อีโกยี่ I love you mom โกย
เขียนว่าอะไรนะ
อีโกยี่ A K A I K O I Y
อีก๋อย
กันนี่คือธงชาติ
อันนี้ ของประเทศอีก๋อย
อีก๋อยนะเนี่ยอีก๋อยนะไม่ใช่ I love you mom แม่